เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตุกับมิเน่ก็มาอยู่กับคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับ เป็นการแข่งขันของเกม 6 Play-off รอบแรกที่เหลืออยู่ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเรา 2 คนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆนะครับสำหรับการติดตามพวกเรา 2 คนทุกวันทุกคืนเลยครับ มุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกันทุกคนอย่าลืมช่วยกด sub ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามพวกเรา 2 คน เรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศก่อนบ้างเขานะครับผ่าน ESPN แล้วก็บ้านเราแน่นอนครับ True Vision กับ NBA App ครับผู้ถ่ายทอดยังถูกลิขสิทธิ์ในประเทศไทย ทีมอันดับ2นะครับ Memphis Grizzlies ที่นำซีรีส์อยู่ 3-2 เดินทางไปเยือนทีมอันดับ 7 อย่าง Minnesota Timberwolves เกม 6 ครับ
สำหรับเกมวันนี้ค่ะ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยถือว่าอยู่กันคนละ mission เลยนะคะ T-Wolves ค่ะเกมนี้ถือว่าเป็นเกมหลังพิงฝาแพ้ไม่ได้นะคะ ถ้าหากว่าแพ้เนี่ยคือจบซีรีส์bye bye กลับบ้านทันที ในขณะที่ Memphis Grizzlies ค่ะพวกเขาต้องการชัยชนะเพื่อจะปิดซีรีส์ให้จงได้ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิม เปิดเกมมาเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่เต็มไปด้วยความอึดอัดเลยค่ะ แล้วก็เป็น T-Wolves ที่ได้ Anthony Edwards นะคะทั้งยิง 3 เอาฟาวค่ะกดไปคนเดียวถึง 16 แต้มแต่ Memphis Grizzlies ค่ะพวกเขาก็โต้กลับใช้วงนอกค่ะได้ทั้งจาเรนแจ็กสันจูเนียร์กับเดสมอนด์เบนรวมไปถึง 3 คะแนนและเก็บฟาวล์ของดิลอนบรูควงนอกของ memphis วันนี้เนี่ยมาดีมากๆ T-Wolves ก็ไม่ยอมค่ะพวกเขาใช้วงนอกตอบโต้กลับบ้างโดยแจเดนแมคแดเนียลนะคะกด 3 คะแนนไปถึง 3 ลูก ถือว่าเป็น quarter แรกที่สู้กันได้สนุกมากๆค่ะ ถึงแม้ว่าดีแองเจลรัสเซลกับ ja morant เนี่ยยังคงเงียบๆอยู่ แต่คนอื่นๆในทีมก็ก้าวขึ้นมาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จบครึ่งแรกค่ะ T-Wolves เนี่ยนำอยู่ 3 แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลัง T-Wolves ออกตัวดีช่วยกันเล่นเกมรับวงใน ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งของ memphis ได้เป็นอย่างดีค่ะพวกเขาบีบให้ Memphis Grizzlies turnover เองค่ะ พร้อมกับทำแต้มแล้วก็เก็บฟาวล์อย่างต่อเนื่องทำให้ T-Wolves เนี่ยนำห่างออกไปกว่า 2 หลักแฟนๆในสนามเนี่ยก็คิดว่าเอาละเกมนี้น่าจะเป็นของ T-Wolves แต่มันไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ เจอ Memphis Grizzlies นะคะ run ชุดใหญ่ 12-0 ค่ะนำโดยดิลอนบรูคที่วันนี้มีเกมการบุกที่ดีไล่บี้กลับมา ก่อนที่จะมาเจอพลังทัพสำรองของ T-Wolves ค่ะอย่างจอร์แดนแมคลาฟลินแล้วก็แจเดนแมคแดเนียลนะคะ ช่วยกัน run คืนค่ะ ร่วมกับ Anthony Edwards ค่ะ แล้วก็สามารถกลับมานำ2หลักอีกครั้ง พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายค่ะ โอ้โห ไล่บี้กันมันเลยค่ะ ทั้งวงในแล้วก็วงนอก แล้วก็เป็น T-Wolves นะคะที่พลาดท่าเสียทีค่ะ เป็น Memphis Grizzlies เนี่ยที่ขึ้นมานำและก็เหมือนเดจาวูเลยนะคะ ที่ T-Wolves เนี่ยนำมาดีๆ ก็มาตาย quarter 4พลาดท่าเสียที Memphis Grizzlies ค่ะ เป็น Memphis Grizzlies ที่คว้าชัยชนะและปิดซีรีส์ไปได้คาบ้านของ T-Wolves เลยค่ะ และผลงานของผู้เล่นในทีม Minnesota Timberwolves ได้ Anthony Edwards 30 แต้ม 5 rebound 5 assist 2 steal 2 บล็อกค่ะ สู้อย่างสุดใจแล้วแจเดนแมคแดเนียล 24 แต้ม 4 rebound ช่วยทำแต้มได้อย่างเยี่ยมมากนะคะ ในฐานะสำรอง Memphis Grizzlies ได้ดิลอนบรูค 23 แต้ม 3 rebound 2 assist แก้ตัวสำเร็จค่ะเกมบุกเขากลับมาวันนี้ยิง 3 คะแนนลงไป 5 ลูก เดสมอนด์เบน 23 แต้ม 7 rebound นี่ก็ประสิทธิภาพในการเล่นสูงก็ดีอย่างต่อเนื่องมาก จบเกม Memphis Grizzlies บุกมาจัดการกับ Minnesota Timberwolves 114-106 ปิดซีรีส์เอาชนะไปได้ 4-2 เข้าไปเจอกับ Golden State Warriors ตามคาด
สำหรับ Minnesota Timberwolves นะครับตามข่าวหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยพวกเขามีการศึกษาเทปคู่แข่งเสร็จปุ๊บเนี่ยบรรดานักกีฬาด้วยกันเองเนี่ยนะครับขอทำการประชุมเพิ่มเติมส่วนตัวนะครับเป็นการประชุมเฉพาะในส่วนของนักกีฬากันเอง มีการพูดคุยกันครับว่าจะเล่นยังไงจะได้เล่นเกมรับให้ดีขึ้นเกมรุกที่ดีขึ้นช่วยกัน rebound จะไม่มีการเล่นแบบ hero ball จะต้องหาผู้เล่นที่มีจังหวะในการยิงที่ดีกว่า และก็ส่งเพื่อชัยชนะของทีมในท้ายที่สุด และพวกเขาก็พยายามทำอย่างนั้นจริงๆนะครับในเกมวันนี้ ตั้งแต่เปิดเกมมาเลยพยายามตัดจังหวะโอกาสในการเล่นต่างๆนะครับของ ja morant ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทำได้ดีมากๆด้วยแต่ความร้อนแรงตั้งแต่เปิดเกมมาเลยนะครับจาก anthony edwards ที่กดคนเดียวถึง 16 แต้มจาก 30 แต้มที่ตัวเองทำได้เฉพาะในช่วง quarter แรกว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษหรือจะเป็นการยิงระยะกลาง anthony edwards ทำได้อย่างดีมากๆแล้วล่ะครับนี่ถือว่าเป็นเพลย์ออฟซีรีส์แรกในชีวิตการเล่น NBA ของตัว anthony edwards เองเลยนะครับและพวกเราแฟนบาสเนี่ยก็ควรจะต้องให้เครดิตการเล่นของเด็กคนนี้มากๆเลยนะครับเขาทำแต้มรวมทั้งหมดนะครับในซีรีส์นี้เนี่ยถึง 151 แต้มโดยวัยเพียง 20 ปีกับ 268 วัน ถือว่าเป็นนักกีฬาที่สามารถทำแต้มรวมนะครับในเพลย์ออฟซีรีส์เดียวได้มากขนาดนี้ในวัยที่ยังไม่ถึง 21 ปี ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องเห็นพลังในการทำแต้มของ anthony edwards ที่ดีกว่านี้ครับโดยเฉพาะการเลือกจังหวะในการยิง เรายังคงเห็นความผิดพลาดของตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการ turnover หรือจะเป็นในช่วงท้ายเกม ที่เหมือนจะพยายามยิงลูกยากๆมากเกินไปครับมันก็เลยทำให้ทีมของพวกเขาแพ้ไปในท้ายที่สุด ในซีรีส์นี้เนี่ยตัวของเขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอยู่ที่ระดับ 25.2 แต้มเลยนะครับการยิง 3 คะแนนเนี่ยก็ดีมากๆเลยระดับ 40.3% จากการพยายามยิงราว 10 ครั้งต่อเกมเลยนะครับดีกว่ารุ่นพี่หลายๆ คนในทีมมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ D'Angelo Russell ในซีรีส์นี้เนี่ยถือว่าเป็นความน่าผิดหวังเหลือเกินนะครับเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆบาสแฟนๆของ Minnesota Timberwolves เนี่ยจะต้องคิดไม่ต่างกับแอดมินครับว่าในซีรีส์นี้เนี่ย D'Angelo Russell เนี่ยเหมือนไม่มีไฟในการต่อสู้เลยนะครับพลังในความทุ่มเทต่างๆเนี่ยวันนี้เราเห็นหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับผู้เล่นของ Memphis Grizzlies เนี่ยพยายามพุ่งเข้าหาบอลตะคุบลูกบาสแต่ตัวของ D'Angelo Russell เนี่ยก็เหมือนเล่นไปเหนื่อยๆครับพยายามจับลูกบาสเดี๋ยวหลอกบ้างเดี๋ยวส่งบ้างเดี๋ยวยิงทิ้งยิงขว้างบ้างเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับในซีรีส์นี้เนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอยู่ที่ 12-13 แต้มต่อเกมเท่านั้นเองการยิงก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเลยครับทั้ง 2 หรือว่า 3 คะแนนก็ตามโดยเฉพาะ 3 คะแนนยิงระดับแค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองตั้งแต่ที่ตัวเขาเนี่ยได้ max contract นะครับในสมัยที่อยู่กับ Brooklyn Nets แล้วย้ายมาอยู่ Golden State Warriors เนี่ยพอย้ายมาอยู่กับ Minnesota Timberwolves ครับดีได้แค่ช่วงแรกๆเท่านั้นเองหลังจากนั้นนี่ก็เจออาการบาดเจ็บบ้างผลงานก็ค่อยๆ ตกลงไป เป็นความเซ็งของแฟนๆ minnesota timberwolves มากๆครับคาร์ล anthony ทาวผู้เล่นอันดับหนึ่งของทีมเนี่ยในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ไม่ดีเลยนะครับที่การยิงวงนอกของเขาดันมาบอด จริงๆ แล้วตัวของคาร์ล anthony ทาวเนี่ยถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่มีการยิง 3 คะแนนค่อนข้างดีมากๆ เขาคือแชมป์ในการยิง 3 ในช่วง All Star แต่วันนี้ครับพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่พอการยิง 3 คะแนนวงนอกไม่มาปุ๊บเนี่ยแต้มของคาร์ล anthony ทาวมันก็เลยไม่ค่อยเดินครับแต่เขาก็พยายามทุกอย่างครับการเก็บแต้มใต้แป้นช่วย rebound ช่วยเล่นเกมรับต่างๆ แต่มันก็ยังไม่มากพอจริงๆครับนี่ขนาดพวกเขาได้เจเดนแมคแดเนียลนะครับผู้เล่นปี 2 ที่ก้าวขึ้นมาทำแต้มเป็นเกมแห่งชีวิตเลย วันนี้จัดไปถึง 24 แต้มกับ 4 rebound การทำ 24 แต้มเนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาแล้วนะครับมันก็ยังไม่มากพอ กลายเป็นวันนี้เนี่ยเป็นเหมือนอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับเป็นเดจาวูหรือว่าเป็นภาพซ้ำภาพจำแบบเดิมเป๊ะเลยครับเข้าสู่ช่วง quarter ที่ 4 นะครับ minnesota timberwolves เนี่ยมีการนำระดับ 2 หลักนะครับเป็นครั้งที่ 3 ในซีรีส์นี้ และพวกเขาก็แพ้เป็นครั้งที่ 3 เช่นเดียวกัน นี่ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเพลย์ออฟซีรีส์เดียวเลยนะครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเรียกว่าครองการนำมาตลอดเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมองลึกลงไปเนี่ยตลอดทั้งซีรีส์นี้เนี่ยถ้าเกิดวัดนาทีต่อนาทีเนี่ย minnesota timberwolves ถือว่าเป็นทีมที่มีโอกาสนำมากกว่าทางทีม memphis Grizzlies ด้วยซ้ำไป แต่พวกเขาไม่สามารถที่จะปิดเกมได้ครับนี่คือสิ่งที่หัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างคริสฟินเนี่ยนะครับจะต้องทำการบ้านมากๆเลยครับในช่วงปิดฤดูกาลเพราะว่าในท้ายที่สุดช่วงท้ายเกมเนี่ยเราก็ยังคงเห็นการเล่นเป็นลักษณะแบบ hero ball นะครับเลี้ยงๆมาเดี๋ยวก็ยิงเดี๋ยวก็ข้าม คือไม่มีการ set play ไม่มีจังหวะที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเนี่ยมีโอกาสยิงทำแต้มได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่านี้ มันก็เลยกลายเป็นอย่างที่พวกเราเห็นครับเดี๋ยวคาร์ล anthony ทาวเนี่ยอยู่ดีก็เด้งยิง 3 คะแนนไม่ต่างกับ anthony edwards ครับและสุดท้ายพวกเขาก็พ่ายแพ้ไปนะครับต่อหน้าแฟนๆที่ยังคงช็อกอยู่ทั้งๆที่ทีมของพวกเขาเนี่ยต่อสู้ได้ดีมากๆแล้วนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ minnesota timberwolves ในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าฝูงหมาป่าของพวกเขาเนี่ยดุร้ายมากขึ้นนะแข็งแกร่งมากขึ้นนะแล้วก็พร้อมต่อสู้จริงๆ เพียงแต่ว่าพอเข้าสู่เพลย์ออฟปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องยังมีการปรับแก้ต่อไปครับในภาพรวมทั้งหมดในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ถือว่าพวกเขามีฤดูกาลที่ค่อนข้างโอเคมากๆแล้วล่ะครับไม่ว่าจะเป็นการกลับเข้าสู่เพลย์ออฟอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อสู้กับทีมอันดับ 2 อย่าง Memphis Grizzlies ได้ขนาดนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆแล้วล่ะครับหลังจากนี้ครับงานของฝ่ายบริหาร minnesota timberwolves นั่นคือการเสริมผู้เล่น forward นะครับไม่ว่าจะเป็น small forward หรือจะเป็น power forward ก็ตาม และสิ่งที่แฟนๆบาสอย่างพวกเราน่าติดตามมากๆนะครับนั่นคือการเจรจาต่อสัญญาของคาร์ล anthony ทาวหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับเรามาติดตามชมกันว่าตัวของเขาเนี่ยจะติด All NBA หรือเปล่า ถ้าเกิดเขาติด All NBA นะครับไม่ว่าจะเป็นทีม 1 ทีม 2 หรือว่าทีม 3 ก็ตามเนี่ยตัวของคาร์ล anthony ทาวเนี่ยผ่านเกณฑ์ทุกอย่างเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดเขาติด All NBA อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ระดับ 7 ปีนะครับติด All NBA เขาสามารถรับสัญญา Super Max Contract ได้ครับแต่ด้วยความที่ตัวของคาร์ล anthony ทาวเนี่ยเขายังคงเหลือสัญญาเก่านะครับอีก 2 ปี นั่นหมายความว่ามากที่สุดที่ตัวของเขาจะได้รับจาก Super Max นะครับนั่นคือ 4 ปี 210 ล้านเหรียญนี่คือในกรณีที่เขาติด All NBA นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเฮ้ยยังไม่เป็นไรยังคงรอต่อไปแล้วค่อยไปวัดในฤดูกาลหน้า ถ้าเกิดในฤดูกาลหน้าจบไปปุ๊บเนี่ยแล้วเขาติด All NBA อีก แบบนั้นเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์รับสัญญา 5 ปี Super Max Contract 173 ล้านเหรียญเลยนะครับทั้งหมดทั้งปวงครับถ้าเกิดสมมุตินะครับเขาไม่ติด All NBA ขึ้นมาเนี่ยมากที่สุดที่จะสามารถรับได้ในช่วงปิดฤดูกาลนี้นั่นคือ 3 ปีนะครับ130 ล้านเหรียญนี่ถือว่าห่างมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าตัวของคาร์ล anthony ทาวก็ยังคงไม่เอาไปรอลุ้นในฤดูกาลหน้าดีกว่าดังนั้นครับเรามารอผลการประกาศนะครับว่าใครบ้างจะติด All NBA แต่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยก็เชื่อเหลือเกินว่าคาร์ล anthony ทาวเนี่ยนะครับเขามีสิทธิ์ที่จะติดทีม 3 นะครับในส่วนของ All NBA เพราะว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่ 4 ในชีวิตการเล่นของตัวเขาแล้วนะครับที่ต่อจากเควินดูแรนต์เท่านั้นเองนะครับที่เป็นนักกีฬาที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 20 แต้ม แล้วก็มีการยิง field goal ระดับอย่างน้อย 50% พร้อมกับการยิง 3 คะแนนระดับอย่างน้อย 40% ด้วยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับในประวัติศาสตร์เนี่ยมีแค่ 2 คนเท่านั้นเองนะครับและในส่วนต่อไปครับนั่นคือการเจรจาต่อสัญญาออกไปเช่นเดียวกันนะครับของ D'Angelo Russell แต่ผลงานของเขาในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ดีเลยครับเราต้องมาติดตามการเจรจาอีกทีหนึ่งนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางทีมจะตัดสินใจยังไงกับสัญญาของ D'Angelo Russell แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับตอนนี้เนี่ยทาง Minnesota Timberwolves เนี่ยเหมือนหมาป่าที่กำลังบาดเจ็บนะครับเขาต้องไปรักษาตัวไปสะสมประสบการณ์ไปแก้ตัวกันใหม่ครับแล้วมาสู้กันอีกทีหนึ่งในฤดูกาลหน้าครับหาไปดูในส่วนของ Memphis Grizzlies กันบ้างนะครับทีมของพวกเขาเนี่ยเจอปัญหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับนั่นคือข่าวที่ตัวของ Steven Adams เนี่ยไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ตัวของเขาต้องเข้าสู่โควิดโปรโตคอลแต่ในจุดนี้เนี่ยถือว่าไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่นะครับของ Memphis Grizzlies เนื่องจากทางทีมเนี่ยตัดสินใจใช้ Brandon Clarke นะครับลงสนามทำการแข่งขันมากกว่าตัวของ Steven Adams มากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าตัวของ Steven Adams เนี่ยจับ match up แล้วเป็นรองคาร์ล anthony ทาวน์นะครับด้วยความช้าของตัวเขาทางทีมก็เลยตัดสินใจใช้แบรนดอนคลาร์กมากกว่าครับตลอดทั้งซีรีส์นี้เนี่ยนะครับปัญหาของ Memphis Grizzlies นั่นก็คือการฟาวล์เยอะเหลือเกินนะครับของเจเรนแจ็กสันจูเนียร์รวมไปถึงการยิง 3 คะแนนที่ไม่ต่อเนื่องของทั้งทีมด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพด้วยโดยเฉพาะการเล่นเกมบุกของดิรอนบรูคเนี่ยนะครับที่ตกไปแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต่อสู้ในซีรีส์นี้ได้แล้วก็ขึ้นนำ3-2 แบบนี้เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าการเล่นพื้นที่วงในหรือว่า point in the paint ของพวกเขาเนี่ยนะครับทีม Memphis Grizzlies ในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นทีมอันดับหนึ่งของลีกเลยนะครับในการโจมตีวงใน point in the paint ของทีม Memphis Grizzlies เนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 57.4 แต้มต่อเกมนะครับนำโดย ja morant เนี่ยแหละครับที่ทำอยู่ระดับ 16.6 แต้มต่อเกมนะครับในการโจมตีวงในการเก็บแต้มรอบๆปากห่วงทั้งหลายในฐานะที่เป็นการ์ดนะครับตัวของ ja morant เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มพื้นที่วงในได้มากที่สุดแล้วล่ะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆมองลึกลงไปเนี่ยนะครับในช่วง 2 เกมที่พวกเขาแพ้ต่อ Minnesota Timberwolves เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าพื้นที่วงในของพวกเขาเนี่ยเป็นรองการทำแต้มต่างๆเนี่ย drop ลงมาเยอะเลยมันก็เลยทำให้ Minnesota Timberwolves สามารถปล้นชัยชนะไปได้ 2 เกมและปัญหาอีกหนึ่งอย่างของพวกเขาในซีรีส์นี้เนี่ยนะครับนั่นคือผลงานของ ja morant ที่เครื่องติดช้าเหลือเกินนะครับมันเลยทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยจะต้องหาคนอื่นๆครับก้าวขึ้นมาเสริมจนกว่าที่ ja morant จะสามารถระเบิดฟอร์มได้หนึ่งในนั้นก็คือเดสมอนด์เบนหนึ่งในนั้นก็คือแบรนดอนคลาร์กเนี่ยแหละครับและในเกมวันนี้เนี่ยก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเดสมอนด์เบนเนี่ยก็ยังคงเป็นนักกีฬาที่มีผลงานสม่ำเสมอมากๆนะครับในซีรีส์นี้ไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิง 3 คะแนนที่นิ่งและก็นิ่มเหลือเกินนะครับตัวของเขายังคงเล่นด้วยความมีประสิทธิภาพมากๆเลยในซีรีส์นี้เนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการเล่นนะครับอยู่ที่ 3.4 แต้มต่อเกมนี่ถือว่ามากที่สุดของทีม Memphis Grizzlies ในซีรีส์นี้ด้วยซ้ำไป การยิง field goal ในภาพรวมเนี่ยนะครับอยู่ที่ระดับ 50%การยิง 3 คะแนนนี่สุดยอดมากๆนะครับระดับ 47-48% เลยสูงส่งเหลือเกิน ในขณะที่จาเรนแจ็กสันจูเนียร์ในวันนี้เนี่ยเขาพยายามระวังการฟาวล์มากๆเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็ทำได้ดีแม้จะฟาวล์ไป 5 ครั้งแต่ไม่ฟาวล์เอาครับ และเพื่อนๆลองดูผลงานของตัวเขาสิครับในยามที่ไม่เจอปัญหาการฟาวล์เล่นงานต้องออกไปเบรก มันก็เลยทำให้การเล่นเกมบุกของตัวเขาเนี่ยต่อเนื่องมากๆ วันนี้จัดไป double double นะครับ 18 แต้มกับ 14 rebound มีค่ากับทีมมากๆไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนน ไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลาง หรือว่าจะเป็นการเก็บแต้มใต้แป้นครับวันนี้จาเรนแจ็กสันจูเนียร์เนี่ยทำได้ดีมากๆ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับจากคนที่เล่นเกมบุกแย่เหลือเกินนะครับในซีรีส์นี้ วันนี้มาถูกที่ถูกเวลามากๆเลยนั่นคือดิรอนบรูคใครจะเชื่อครับว่าตลอดทั้งซีรีส์นี้เนี่ยเขายิง 3 คะแนนลงระดับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับในส่วนของดิรอนบรูคแม้ว่าจะช่วยในส่วนของการเล่นเกมรับได้ดีก็ตาม แต่ทีมต้องการพลังในการเล่นเกมบุกของตัวเขาเนี่ยแหละครับแล้ววันนี้ก็จัดให้ทีมจริงๆนะครับวันนี้ดิรอนบรูคเนี่ยยิง 3 คะแนนลงไปถึง 5 ลูกนะครับด้วยเปอร์เซ็นต์ที่สูงเหลือเกินครับ 83.3% ยิง 6 เข้า 5 พลาดแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับถึงบอกว่ามาถูกที่ถูกเวลาถูกเกมมากๆครับแม้ว่าในช่วงท้ายเนี่ยจะมีการฟาวเอาท์ครั้งที่ 6 ออกไปนะครับแต่วันนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆครับสำหรับดิรอนบรูคไม่แตกต่างกับทัพสำรองทีเด็ดอีก 2 คนนะครับที่ควรค่าแก่การยกย่องเหลือเกินแบรนดอนคลาร์กยังคงเป็นปัจจัย X ที่สำคัญมากๆครับการทำแต้ม 17 แต้มการ rebound อีก 11 rebound วันนี้ทุกอย่างของตัวเขาเนี่ยดูดีไปหมดเลยนะครับเช่นเดียวกับไทอัสโจนอีกหนึ่งคนนะครับเขาเกิดแล้วก็เติบโตที่รัฐแห่งนี้ วันนี้กลับมาเจอกับทีมบ้านเกิดของตัวเขาเองนะครับโอ้โหแต่ละแต้มที่ทำไปเนี่ยมันเจ็บปวดแฟนๆเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะ 3 คะแนนท้ายเกม เป็นจังหวะที่โอ้โหมันทำให้แฟนๆในสนามเนี่ยเรียกกับกุมหัวกันไปเลยดีกว่าครับสำหรับไทอัสโจนในวันนี้ และในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ Memphis Grizzlies ก็สามารถทำได้ครับ พวกเขาสามารถผ่านเข้าสู่เพลย์ออฟรอบ 2 ได้เป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปี 2015 หรือว่าผ่านมา 7 ปีแล้วครับถึงจะทำได้ นี่ถือว่าเป็นชัยชนะซีรีส์แรกเลยนะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัว ja morant เอง และเราก็เชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตอีกยาวๆเลยครับ ja morant เนี่ยจะต้องพา Memphis Grizzlies เนี่ยชนะในซีรีส์เพลย์ออฟได้อีกเยอะแน่นอน สิ่งที่เราเห็นในซีรีส์นี้ของ Memphis Grizzlies เนี่ยนะครับนั่นก็คือผลงานของ ja morant เนี่ยแม้ว่าเขาจะไม่ได้โดดเด่นในการเล่นเกมบุกนะครับการยิงการข้ามทุกอย่างอาจจะไม่ได้ร้อนแรงอะไรขนาดนั้นตลอดต่อเนื่องทั้งเกม แต่เขาก็ไปช่วยส่วนอื่นๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound การ assist ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยสามารถก้าวขึ้นมานะครับแล้วก็ร่วมนำทีมคว้าชัยชนะไปได้ เหล่านี้คือความน่ากลัวของ Memphis Grizzlies เหลือเกินครับและในวันนี้เนี่ยส่วนตัวแอดมินไม่ต้องมาสรุปเป็นภาพให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยตัวของ ja morant เนี่ยเขาสรุปให้พวกเราเห็นเป็นภาพแล้วล่ะครับว่ามันคือแบบหมีภูเขาที่กำลังไล่บี้หมาป่าอยู่ครับเรายังคงอยู่ในฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับของ Memphis Grizzlies ซีรีส์หน้าเนี่ยคือซีรีส์ของจริงมากๆเลยครับหลังจากจบเกมนี้เนี่ยนะครับทาง Memphis Grizzlies เนี่ยเหลือเวลาอยู่ประมาณนะครับประมาณ 40 ชั่วโมงเท่านั้นเอง พวกเขาต้องเตรียมตัวบินกลับ memphis นะครับทำการพักฟื้นนิดนึงครับแล้วก็ต้องมาเตรียมตัวรับมือกับ Golden State Warriors ในขณะที่ Golden State Warriors เนี่ยพักฟื้นร่างกายแบบเต็มที่เลยนะครับเตรียมตัวทำการซ้อมครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้สายๆเนี่ยค่อยบินไปที่ memphis ครับแล้วก็ทำการซ้อมอีกครั้งหนึ่งก่อนจะทำการแข่งขัน เรามาเตรียมรับชมกันนะครับ 2:30คืนวันอาทิตย์หรือเพื่อนๆจะเรียกว่าเช้าตรู่เช้ามืดวันจันทร์ก็แล้วแต่ ต่อจากคู่ Boston Celtics กับ Milwaukee Bucks กันเลยครับ ส่วนผลจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวพวกเราแฟนบาสมารอติดตามชมกันครับ แต่ณเวลานี้ครับต้องขอแสดงความยินดีกับ Memphis Grizzlies หมีภูเขาผยองเดชเนี่ยนะครับที่สามารถผ่านเข้าสู่เพลย์ออฟรอบ 2 ได้ในท้ายที่สุดครับ
เสียดายแทนแอดมินเอแล้วก็แฟนๆบาสนะคะ ในเพลย์ออฟรอบแรกฤดูกาลนี้ยังไม่มีเกม 7 เลยค่ะ แต่วันนี้นะคะสำหรับการต่อสู้ของ T-Wolves เนี่ยถือว่าพวกเขาทำได้อย่างเต็มที่แล้วจริงๆนะคะ แล้วตุงก็เชื่อค่ะว่าได้ใจแฟนๆไปหลายๆคนเลยทีเดียว แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะคะนำมาอยู่ดีๆ ไม่สามารถปิดเกมได้สำหรับ Memphis Grizzlies ค่ะ รอบหน้าเนี่ยเจอกับ Golden State Warriors มันแน่นอนแฟนๆห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วค่ะ หากใครเนี่ยที่ดูอยู่นะคะ และยังไม่ได้ subscribe อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ